แล้วก็ตั้งแต่ที่ทำมานะคะ เส้นผมที่คุณหมอปลูกให้อ่ะคือยังไม่มีร่วงสักเส้นเลยอะค่ะ เราก็เลยแบบเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องทนุถนอมเขานะจะจะห่วงเขาเป็นพิเศษมากกว่า Hello everybody สวัสดีค่ะ ลาล่าอาสยามนะคะ ตอนนี้นะคะอาจจะเห็นห่างหายจากหน้าจอกันไปนานมากๆเลยนะคะ เพราะติดช่วงโควิด แต่ก็ยังสามารถเปิดเข้าไปฟังเพลงของลาล่ากันได้นะคะ กับเพลงฮักโดดดงค่ะ
ทั้งฟ้อนทั้งโค้งให้โสดให้ฟ้าวมา โปรโมทให้สุดไม่มีหยุดโฆษณา โปรโมทให้สุดบ่มีหยุดโฆษณาบ่จำกัดเวลา จนกว่าสิพอใจ
ปัญหาของผมที่กังวลมากที่สุดเลยนะคะก็คือปัญหาของผมร่วงค่ะ แรกๆนะคะ เราก็คิดว่าโอ๊ยมันมันคงไม่เป็นไรหรอกมันเดี๋ยวเดี๋ยวก็หยุดร่วงเอง แต่ไม่ใช่บางทีมันอาจจะเป็นเพราะการพักผ่อนน้อยหรือโดนสเปรย์ทุกครั้งทุกครั้งหลังจากที่ทำผมมันก็เลยทำให้ร่วงเยอะขึ้นเยอะขึ้นจากคนที่ผมหนาๆกลายเป็นคนผมบางๆเลยโอ้โหพอบวกความเครียดยิ่งร่วงเข้าไปใหญ่เลยค่ะ จนเราได้มารู้จักคุณหมอนินนะคะ Namnin ForV Clinic เราก็ดูค่ะ ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าปลูกไม่เจ็บไม่มีเลือดซิบไม่อะไรเราก็ลองเข้าไปปรึกษาดูค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำเทคนิคนีทนะคะในการทำนะคะขั้นตอนการทำก็จะต้องมีการวัดความดันวัดชีพจรหัวใจแล้วหัวใจมันเต้นจนคุณหมอ ก็เลยว่าพี่ลาตื่นเต้นใช่ไหมคะลองหาอะไรมาดูนั่นนี่นู่นมันกลับกลายเป็นแบบว่าเราสามารถร้องเพลงอยู่ในห้องผ่าตัดได้
ผมนะคะเป็นสิ่งที่เจ็บและน่ากลัวอาจจะเห็นหลายๆเคสนะแต่เราให้เห็นแบบ หมอนินคือมือเบามากแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะคือแบบ มันดูเป็นธรรมชาติมากอ่ะเออ นี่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 
วันงาม
ขนาดยังไม่ขึ้นนะเนี่ย มันปักดูแบบมันดูไม่น่ากลัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เราให้ดู
วันงาม
รู้สึกสบายและชิลมากๆจนเรารู้สึกแบบวันนี้เรากล้ามาบอกทุกๆคนเลยว่าสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาและอยากจะปลูกผมนะคะก็คือไม่ต้องกลัวตัดปัญหานี้ออกไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะที่ทำผมสวยอย่างนี้ลาล่าปลูกผมมาได้หกเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะก็จะสามารถทำผมได้ปกติเลยที่จริงอะทำได้ตั้งแต่วันแรกก็คือวันแรกที่ปลูกผมนะคะคุณหมอก็สระผมให้เลยแต่ว่าอาจจะต้อง ระวังเรื่องการไดร์ผมนะคะหรือเรื่องแชมพูจะต้องมีการถนอมนิดนึงแต่พอหลังจากนั้นหลังจากผมที่มันเซ็ตตัวสามารถโดนสเปรย์ทำผมทรงอะไรได้ต่างๆเลยค่ะอันนี้ก็เริ่มยาวมาได้ประมาณนึงก็คือทำทำทำได้ประมาณทรงนี้คือ สบายมากค่ะ อุปสรรคของการทำงานนะคะในการเซ็ตผมแต่ละวันคือไม่มีอุปสรรคแต่มันอยู่ที่เรามากกว่าคือพอเราปลูกไปแล้วเรารู้สึกรักเขาแล้วก็ตั้งแต่ที่ทำมานะคะเส้นผมที่คุณหมอปลูกให้อ่ะคือยังไม่มีร่วงสักเส้นเลยอะค่ะเราก็เลยแบบเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องทนุถนอมเขานะจะจะห่วงเขาเป็นพิเศษมากกว่าเรารู้สึกประทับใจตรงที่แบบพอเราทำเสร็จปั๊บคนเข้ามาถามตลอดตลอดตลอดเลยว่าทำที่ไหนที่ไหนที่ไหนแล้วเราก็ภูมิใจอยากจะบอกว่าเราเราทำตรงเนี้ยทำกับคุณหมอนินคือไม่เจ็บเลยอยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนที่จริงปัญหาผมร่วงอาจจะไม่หนักอย่างที่ทุกๆคนคิดแต่ถ้าปล่อยให้นานไปนะคะอาจจะหนักกว่านะคะฉะนั้นการปรึกษาคุณหมอนะคะก็คือไม่ได้เสียตังค์แต่อย่างใดแต่อย่างน้อยๆเรายังได้รู้แนวทางนะคะการรักษาอาจจะไม่ต้องปลูกก็ได้คุณหมออาจจะให้แบบว่าเขาเรียกว่าเซรั่มนะคะไปไปหยอดหรือมีการบำรุงหรือมีการฉีดกระตุ้นนะคะอยากให้เข้ามาปรึกษาเพื่อหาแนวทางก่อนค่ะ